พระมาลัยไปนรกสวรรค์ พระมาลัยไปนรกสวรรค์ ตอนที่สิบสอง เทวดามานมัสการพระเจดีย์จุฬามณีสอง ลำดับนั้นยังมีเทพบุตรอีกสี่องค์ พาบริวารจำนวนมาก เหาะตรงมายังลานพระเจดีย์ แต่ละองค์นี้เฉิดฉายด้วยรัศมีที่เปล่งออกมาจากกาย ส่องสว่างไสวไปทั่วทั้งลานพระเจดีย์ ดังจะกลบรัศมีของทวยเทพที่มาก่อนให้ดับสิ้นไป ท้าวสกบดีจึงตรัสกับพระมาลัยว่า ดูกรพระคุณเจ้า เทพบุตรเหล่านี้ หาใช่พระศรีอริยเมตไตร ไม่เป็นเพียงแต่เทพบุตรสามัญ เหตุที่มีบริวารและรัศมีบุญญาอันสว่างไสวนั้น มาแต่บุญในเบื้องบรรพกาลของพวกเขาดังนี้ องค์แรกนั้น ก่อนหน้านี้ได้บรรพชาเป็นสามเณรในพระศาสนา ตั้งมั่นอยู่ในพระไตรสรณคมเป็นอันดี มีศีลสิบสำรวมเป็นอย่างยิ่ง ปรนนิบัติพระภิกษุสงฆ์ด้วยน้ำร้อนน้ำเย็นมิได้ขาดตกบกพร่อง ปัดกวาดวิหารลานพระเจดีย์ไม่ได้ขาด ครั้นถึงกาลกิริยาก็มาบังเกิดเป็นเทพบุตรนี้ มีบริวารเจ็ดหมื่น ด้วยผลของบุญที่เขาได้กระทำแล้วนั้น องค์ที่สอง ก่อนหน้านั้นเขาเกิดอยู่ในกรุงอนุราชบุรีในลังกา ได้เป็นไวยาวัจกร แก่ภิกษุสงฆ์ในพระศาสนา เมื่อเวลาพระภิกษุสงฆ์เที่ยวบิณฑบาตภิกขาจารในหมู่บ้านถึงเคหสถานบ้านเรือนใด หากเจ้าของเรือนนั้นไซร้ไม่รู้ว่าพระภิกษุสงฆ์มายืนอยู่หน้าบ้าน เขาก็จะทำการป่าวประกาศร้องบอกว่า พ่อแม่ทั้งหลาย บัดนี้มีพระสาวกผู้สืบสายในพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เลิศกว่าสิ่งอื่นใด ได้มาโปรดสรรพสัตว์แล้วในเวลานี้ ขอจงอย่ารีรอเนิ่นช้า จงรีบออกมาทำบุญทำทานโดยเร็วเถิด เขากระทำเช่นนี้เป็นนิจการ ครั้นถึงมรณกาลก็มาบังเกิดในสวรรค์ มีบริวารมากถึงแปดหมื่นดังนี้ องค์ที่สามนั้น ก่อนหน้านี้เป็นมานพผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในกรุงอนุราชบุรีในลังกา วันหนึ่งเขานำดอกกันนิกากำหนึ่ง ไปยังลานพระเจดีย์ อันเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุของพระศาสดา ครั้นไปถึงบริเวณลานพระเจดีย์ จึงถวายดอกกันนิกา บูชาพระเจดีย์ด้วยความเลื่อมใส มีดวงใจเปี่ยมด้วยความปิติปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง รำลึกถึงหทัยอยู่เป็นนิจ ครั้นสิ้นบุญวาสนา ในโลกมนุษย์ ก็ได้มาเกิดเป็นเทพบุตรองค์นี้ มีบริวารถึงเก้าหมื่นด้วยอำนาจบุญของเขาดังนี้ องค์ที่สี่นี้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เป็นคนยากไร้ เที่ยวเกี่ยวหญ้าขายเลี้ยงชีวิตเสมอมา ครั้นวันหนึ่ง เขาไปเกี่ยวหญ้าริมหาดทราย ชายฝั่งน้ำมหานที เขานี้เห็นทรายสีขาวสะอาดตา จึงกวาดทรายนั้นมารวมกันเป็นกองเข้า เขากระทำให้เป็นพระเจดีย์ทราย ประดับประดาด้วยดอกไม้มีสีต่างๆ ดูงดงาม เสร็จแล้วเขาก็ยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นกระทำการนมัสการกราบไหว้ และลึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ครั้นเมื่อเขาถึงแก่กาลกิริยา ก็มาบังเกิดเป็นเทพบุตรองค์นี้ มีบริวารถึงสิบหมื่นถ้วน อันล้วนเกิดแต่บุญที่เขาสร้างพระเจดีย์ทราย ถวายในพระศาสนา ระลึกถึงพระพุทธคุณแห่งพระศาสดานั้นแลพระคุณเจ้า ครั้นเมื่อพระมาลัยเถระ ได้สดับวาจา ท้าวสกบดีที่ตรัสถึงบุพกรรมของเหล่าเทพบุตรทั้งหลาย ได้อย่างว่องไวไม่ติดขัด จึงสงสัยว่าทราบได้อย่างไร จึงปุจฉาไปดังนี้ ดูกรมหาบพิตร อันว่าบุพกรรมของเทวบุตรเหล่านี้ที่กระทำไว้ มหาบพิตรรู้แจ้งได้อย่างละเอียดนั้นไซร้ มหาบพิตรรู้ได้ด้วยทิพยานหรือว่าอย่างใดหรือ ฝ่ายองค์อมรินทราธิราช ครั้นได้รับข้อปุจฉา จึงวิสัชนาแก่พระมาลัยว่า ดูกรพระคุณเจ้า เหตุที่ข้าพระองค์ล่วงรู้ถึงบุพกรรมของเหล่าเทพบุตรเหล่านี้ เพราะมีผู้บอกตามหน้าที่ ข้าพระองค์มีพระปัญจสิงขร เทพบุตรเป็นผู้กำหนดจดจาน ไว้ในแผ่นสุพรรณบัตร ข้อกุศลผลบุญนั้น ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มีบัญชาให้เสมียนเที่ยวไปนานาประเทศ เมื่อประสบเหตุแห่งการทำกุศลของผู้ใด ก็จดไว้ นำไปส่งที่ภูมิเทวดาเจ้าที่ เพื่อจักได้รายงานแก่ท้าวจตุโลกบาล ครั้นท้าวจตุโลกบาลได้มา ก็จะนำมาส่งให้ท้าวปัญจสิขรเทพบุตร ครั้นถึงวันอุโบสถเข้าประชุมเทวสภา ก็จะนำมาบอกกล่าวให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อให้ทวยเทพทั้งหลายนั้นร่วมอนุโมทนายินดีขอรับพระคุณเจ้า